สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ พามาเก็บผลงานครับ ที่เขาทำไรไว้ก็ เหลือตั้งแต่ เคลียร์พื้นที่ให้มันใน แปลนแล้วครับแล้วเขาก็สิส่งงานไถ อันนี้ก็ติ๊กน้ำครับนี่ กูรู้แล้วติ นี่ต้นมะม่วงครับนี่ ก็ มีเล่าๆซ้ำ ขวดน้ำสิบแปดลิตรแล้วก็น้อยก็หันครับแต่ละต้น แล้วก็มีใหญ่กว่าอีก ก็คือ ต้นนี้ครับ สูบไว้ก็สิไปแล่นใส่แต่นี่ก็ คาดเริ่มจะบ่จากแล้วครับ มันได้ขอรอบใหม่ตลอด มันก็เลยเฮ็ดให้กินคาด ตัวนี้ก็ เบิ่งเอาก็ใบพานครับ มื้อนี้กัน ก็ทำการปาดหากอ้อมแล้วล่ะครับแต่กันนี่ก็จักสิล่มบ่ล่ม ก็คือเฮ็ดแบบนิ่มนวลครับ จักมันสินิ่มบ่นิ่มดอกว่า เดาๆครับ คิดว่าน่าจะลง โซมีซ้ำนี่ ก็สิดึงให้โน้มก่อนครับแล้วก็จังสิหา วิธีเอาลงใหม่ก็มีโซ่น้อยมานำอยู่ แต่ก็น่าจะ ทับรถคือเก่า เพราะว่ามัน เป็นอุ้มใหญ่เติบครับหมกม่วง ไหนเป็นหมกม่วงเอิกล่องมั้งต้นนี้ อ่ะ โอ้ยาวครับเอาลงเลยเฮา ขากล้องกระโดดรถแล้วครับพิงต้นไม้เรียนเลย โอ้ ผ่านไปด้วยดีครับ แต่ว่าบ่แนะนำให้เลียนแบบเด้อครับเด้อเพราะว่าหาลางเทื่อมันก็พลาด พลาดก็คือเฮากาน้ำหนักต้นไม้บ่บ่ บ่แม่นนะ หางเทื่อเฮาว่าสิเลียขาดค่อยๆอีกจักหน่อยแถมนี่ หากมันขาด เปิดบาทเดียวก็ ถมเลยครับรถนี่ ตอนนี้ก็หลังคามุนเบิดล่ะ ถอยปาด คันบ่ปาดมันก็บ่ลงครับ นี่ก็คือสิเป็น คลิปสุดท้ายแล้วครับเพราะว่า สิได้เฝ้ากลับไป ไถเตรียมดินบุกเบิก ปากม่วงแล้วก็คือสิปลูกไว้แล้วครับนี่ ก็สิ เก็บผลงานซุ่ม เอาออกแล้วก็ ไถหางสามแล้วก็หางห้า คือเรียบร้อยครับ ที่จริงมันก็ หากมันขาดเครื่องครับนี่ หากก็สิเลิกเติบอยู่เพราะว่า น้องมันซุ่มสั่นกว่านี้ก็ยังยาวอยู่ไหม อันนี้ก็ ใหญ่กว่าต้องยาวกว่าหรือคือเลิกกว่าแต่ว่า ซุ่มไอ้น้อยกว่าเสียก ตัดต่อครับ มันเลยเฮ็ดยากสองเท่า อืมตัดต่อไว้ให้ ขึ้นจากดินเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สามคืบ ยกไว้มีสูงกับกายแล้วครับ แต่ก็ คันได้เกียนไว้สี่มุมก็ ก็ออกก็ถือว่าออกออกบ่ยากปานใดครับ ก็สิเหลือตุ่มอยู่ แต่ฝั่งนี้ขึ้นไปยังเทิงก็ราวๆสองไร่ครับ ซุมนี้ก็สิเก็บลงไปก็ ไร่กว่า สามไร่กว่า นี่ครับ มือละ สองชั่วโมงครับก่อนเช้า มื้อใด เมาก็บ่ได้ก่อนแลง คันเมาคือบ่ออกมาเลยครับเพราะว่ามันเสี่ยงกับ รถสิห่าง สภาพรถยังพอลงรุ่น จักสิเป็นหยังแนวบุ งานก็แห้งจอเข้ามา คันฝนบ่มาอีกเนี่ยคือโอ้ยันได้จ้างเขาเจ้าไปไถซอยครับ เพราะซั่นดินสิแห้ง แล้วมันเราอหย่างเราที่กระดอกกระเดียล่ะเออ โอ้เหยียบเนาะ เราชีวิตเกษตรครับนี่ ไป ก็ ก็สิจบคลิปซ้ำนี้แหละครับ แน่ เว้าละลืมหอดปลดโซ่ได้บาทนี่ขนาดบ่เมา ไม่มีกับปวกกินเบิดล่ะ แล่นใส่ซุ่มเป็นห้ายังแข็งแข้งทะลุเลย เดี๋ยวจังว่ากันไหมแล้วเวียกก่อน ไปครับเจอกันไหมคลิปหน้า เดี๋ยว ต้อนต้นไม้อีกจัก สามสี่นาทีกับเขาเมื่อแล้วมันเริ่มสวยแล้ว เมื่อแรงก็จัง มาว่ากันไหมตอนเลิกงานบ๊ายบายสวัสดีครับผม